โวหารการเขียน โวหารการเขียนแบ่งได้ออกเป็นห้าอัน พวกเราใช้กันตั้งแต่เรียนภาษาไทย เสียใจจำไม่ได้สักอัน วันนี้เริ่มก็ไม่สายโวหารการเขียน โวหารการเขียนแบ่งได้ออกเป็นห้าอัน พวกเราช่วยกันถ้าจำไม่ได้เริ่มใหม่ จะสอนใหม่ เริ่มใหม่จำใหม่อีกรอบหนึ่ง
บรรยายโวหารเขียนอธิบายลำดับที่หรืออาจจะสื่อข้อความดีๆ หรือความเป็นจริงที่มี ต่างจากการเขียนแบบพรรณนาสิ้นดีอ่านแล้วเยินเยอโอเวอร์จุกจีอ่านแล้วให้แยกกันดีๆ ส่วนอุปมานี้เขียนเพื่อเปรียบเทียบว่าเหมือนนะมีคำว่าคล้ายเหมือนดุดด้วยนะเรากับเฉกเช่นก็มีนะจ๊ะ ต่อเทศนามาเป็นการเขียนเชิงสั่งสอนมาเป็นข้อความหรือคำก่อนขอแค่สั่งสอนน่าทำตาม สาทบมี step มี concept คือยกตัวอย่างสนับสนุนข้อความที่อ้างเกิดความเชื่อถือจนเบ็ดเสร็จ เรียนไปไม่ต้องเศร้า มีโวหารที่ครูเล่าตั้งใจฟังให้เข้าใจเพื่อนำไปใช้ยังไงเล่า
โวหารการเขียน โวหารการเขียนแบ่งได้ออกเป็นห้าอัน พวกเราใช้กันตั้งแต่เรียนภาษาไทย เสียใจจำไม่ได้สักอัน วันนี้เริ่มก็ไม่สายโวหารการเขียน โวหารการเขียนแบ่งได้ออกเป็นห้าอัน พวกเราช่วยกันถ้าจำไม่ได้เริ่มใหม่ จะสอนใหม่ เริ่มใหม่จำใหม่อีกรอบหนึ่งโวหารการเขียน โวหารการเขียนแบ่งได้ออกเป็นห้าอัน พวกเราใช้กันตั้งแต่เรียนภาษา